ใช่
อาการโอ้โหไม่ดีเลยครับ เกมที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองเปิดบ้านแพ้ให้กับการท่าเรือ
นี่คือประตูแรกของเมืองทอง
ในซีซั่นนี้
ในปีนี้ซึ่งมาจากจุดโทษ
ใช่
และประตูเดียว
เออถ้าเขาว่า open play
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีคือผมมองว่าเมืองทองขาดแค่อย่างเดียวขาดจังหวะที่มันจะได้ประตูแบบเจ๋งๆอ่ะแต่หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
นี่แฮมิลตัน
อืม
ไอ้นี่ก็ยิง
โอ้โหอันเนี้ยแสดงให้เห็นว่า squad
แต่ตัวเลือกเขาดีมากนะ
ใช่
squad ดีมาก
เขาส่งธีรศักดิ์เนี่ยแฮมิลตันโซเลสยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งปีนี้ดาวซันโวได้เลยนะ
มีโอกาสจริงๆเขาเขาคู่กันเลยนะ
อ่าใช่
นี่คือดาวซันโวไทยลีกทั้งคู่นะ
อ่า
อืม
แฮมิลตันโซเลสทาเดลี่เนี่ย
อืม
ครับ
ทั้งคู่เลยนะใช่
อาการโอ้โหไม่ดีเลยครับ เกมที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองเปิดบ้านแพ้ให้กับการท่าเรือ และนี่ก็เป็นการแพ้ในบ้าน
ครั้งที่สอง
สองนัด
ใช่ครับ
จากสามเกมแรก
ถูกอ่ะดูนี่ก่อนเลยครับบาลอสทาเดลี่โอ้โหนี่ก็สามประตู
ไม่มีอะไรเลยนะเกมไอ้ลูกเนี้ย
สอง สาม คือเนี่ยแล้วดูดิแล้วเล่นกันอยู่สองคนจริงๆนะแฮมิลตันมาลูกโด่งนี่สม
อืมใช่บอลแนวลึก แล้วประตูสมพรยศ
สมพรมาแล้วดูครับคือเช็ดเหมือนรู้กันเลยว่า
รู้ว่าแลบแล้วอ่ะอืม
ต้องไป ต้องไปแล้วสุดท้ายนี่เลยเรียบร้อย
อยากจะพูดคำหนึ่งสงสารแบ็คซ้ายมากเมื่อวานอะ
โอ้โห
มาริโอไม่เอาใครไปช่วยอ่ะ
แล้วแบ็คซ้ายแล้วเซนเตอร์ตัวซ้ายชาติชายอ่ะโอ้โห
อืมสงสารน้องมันมาก ใช่โอ้โหแล้วสลับลงมาวิ่งมาจั่วหน้าลายตรงนั้นอ่ะยิ่งครึ่งหลังนี่โอ้โหสงสารยางแบนเลยน้อง
ชัดเจน เอออ่ะ
บอกได้คำเดียว
ดูต่อครับทางเมืองทองก็ก็ดูดูดีขึ้นนะคือผมมองว่าเมืองทองขาดแค่อย่างเดียวในเกมในครึ่งแรกอ่ะ
อืม
มันขาดประตูอ่ะ
อ่ะ
ขาดจังหวะที่มันจะได้ประตูแบบเจ๋งๆอ่ะ
พูดนะครับ
ครับ
ต่อเกมสู้ได้ทุกอย่างสู้ได้
และนี่ครึ่งหลังมาได้จุดโทษ
อ่าอันนี้ อันนี้หยุดอันนี้คือปล่อยไปก่อนนะ
อ่ะ
ครับ
ปล่อยปล่อยโฟลไปก่อนแล้วแล้วเป่าโค้ดมาดูย้อนหลัง
คือทีแรกนึกว่าเอ่อโค้ชมันคิดว่าฟุกกับทิ้งตัวแต่จริงๆแล้วมันโดนกระแทกจากข้างหลังด้วยแต่ว่ามันก็เป็นดีดนิดนึงแหละ
ก็ชัดเจนไหมพี่ อืม อ่าใช่
เหลี่ยมนะเหลี่ยม
ถ้าเรามองอ่าแต่ก็เป็นความผิดพลาดของสุพนันเองนะที่เข้าหาบอลเร็วไปนิดนึง
อืม
ครับ
อ้าวแล้วก็วิลเลียมป๊อปนะครับนี่คือประตูแรกของเมืองทอง
ในซีซั่นนี้
ในปีนี้ซึ่งมาจากจุดโทษ
ใช่
และประตูเดียว
เออถ้าเขาว่า open play
ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่
ยังไม่มี
ครับ
นี่แล้วดูแล้วรออยู่นานนานป๊อปเอ้าแต่หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ท่าเรือเหมือนโดนเหมือนโดนแบบลูกคำอ่ะแล้วไม่รู้ว่าเมืองทองไปโดนอะไรนะหยุดกึกเลยครับแล้วดูนี่แฮมิลตัน
เรียบร้อย
อืม
ไอ้นี่ก็ยิง
โอ้โห
ก่อนที่จะชมอ่ะพี่ชมบดินทร์มากกว่า
อ่าถูกถูก
การที่เลือกโค้ชอ้นกับโค้ชโชคเนี่ยไม่ถอดบดินทร์ออกเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกมเนี่ยมันกลับมาตรงนี้อ่ะเลือกถอดได้ถูก
อ่า
ครับ
อ่าถูกและและอย่างหนึ่งเขาถอดอ่าบาลอสออกเพราะเจ็บ
อ่า เค อ่าใช่
แล้วส่งอ่า
ปฐมพล
ไม่ส่งนี้มาด้วย
ไอวีระไอพี่ไอชื่ออะไรนะไอ
ไอ้เผยไม้
อ่าเผยพิมายอ่ะธีรศักดิ์เผย
อาธีรศักดิ์
เออ
พิมาย
อันเนี้ยแสดงให้เห็นว่า squad
แต่ตัวเลือกเขาดีมากนะ
ใช่
squad ดีมาก
เขาส่งธีรศักดิ์เสี่ยงส่งชานุกูลกาลินอะไรอย่างเงี้ย
และอีกคนหนึ่งก็ต้องพูดเนี่ยในเกมบ้า
เออ ถูก
โอ้โหพลังเหลือเฟือมาก
ถูกเพื่อนคาเซมิโร่พี่
อืมอ่ะจริงเหรอ
เพื่อนคาเซมิโร่เขาเคยเขียนไว้ในประวัติว่าเพื่อนคาเซมิโร่อ่ะแล้วแล้วนี่ก็ลูกนี้
เพื่อนกันเซเวโร นี่
สามหนึ่ง
อืมแล้ว
ครับ
ท้ายเกม
ดูเลย เป็นลูกที่แบบว่าแล้วเป็นคนหนึ่งที่ไม่หวงอ่ะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยไม่เห็นแก่ตัวนี่คือความเป็นลงตัวจริงๆในการที่เล่นร่วมตรงกลาง
ครับ
โอ้โหสามหนึ่ง
เอาจริงๆอ่ะส่วนตัวผมผมว่าท่าเรือก็ดูเป็นปีที่เหมือนแบบไม่ได้แบบดูดุดันอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
แต่กลับกลายเป็นเขาเก็บผลการแข่งขันได้พี่จุนไอความอันตรายของท่าเรือในมุมพี่จุนมันคือ
ความชัดเจนของการเล่น ชัดเจนเลยเล่นทรงนี้เลย
จ็อบเขาอะไรเงี้ย
อ่าเมื่อไหร่ปีกตัวนี้สามารถกดดันแบ็คได้เขาก็จะเปลี่ยนปีกอีกคนหนึ่งมาเล่นต่อได้
อือฮึ
เมื่อไหร่นะคู่หน้าทำงานได้ดีตรงกลางก็เป็นตัวแค่เป็นตัวที่ second striker เป็นตัวสอดเป็นที่สองจะไม่ไปทับซ้อนกันเลยเราเห็นความชัดเจนของท่าเรือเลยแบ็คคือเล่นร่วมกับปีกชัดเจน
อืม
อืม
เฮ้ยแล้วคู่เซนเตอร์ใช้เด็กไทยเล่นได้เลย
อืม
และที่พี่ชอบอีกคนหนึ่งไอ้เบอร์ห้าหมายเลขห้าของท่าเรือปูโต๊ะอ่ะ
ฟานปูโต๊ดปูโต๊ด
ฟานปูโต๊ด
เออมีบุคลิกดูเกมรับปิดให้เออปิดให้ชัดเจนทำหน้าทำงานได้ดีอ่ะคือ
เดี๋ยวก็ลงไปช่วยอ่า smooth มากเลยนะ
เออมันเป็นบุคลิกที่ทำให้ตั้มเองกับไอ้เฉลิมศักดิ์เองทำงานง่ายเพราะ
smooth มาก
อืม
คนเนี้ยรักษาวินัยเกมแล้วไม่ไปเติมเต็มอะไรในบ้าทำไปเลยในบ้าเล่นไปเลย
อืม
อ่ะคนเดียวมาเล่นร่วมอีกคนนึงตรงกลางอีกคนนึงที่พี่ประทับใจนะที่บอกว่าโอเคถ้าไอ้โดมเล่นอย่างนี้ได้เนี่ย
ครับ
ไม่เคยเห็นโดมเล่นเกมรับดีขนาดนี้
อืม
มีวินัยมากขึ้น
อืม
อืม
รักษาตำแหน่งการยืน
อืม
โอ้โหสุพนันเองแทบจะสนุกกับเกมลุกไปเลยเพราะว่าอะไรปูโต๊ะจะเป็นตัวลิงก์ตามนี้ให้
อืม อ่า
อืมอืม
มันชัดเจน
คือคือถ้าพี่จุนพูดชื่อมาแบบเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะตอบเต้ตูเต้เลยว่าทำไมท่าเรือดีขนาดนี้นี่คือปีแรกที่ท่าเรือไม่เปลี่ยนโค้ชตอนต้นซีซั่น
อืม
เออเออ
ใช่
นี่คือปีแรกที่ท่าเรือไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนเปลี่ยนน้อย
ตัวหลักอ่ะ
อืม
มาก
อืม
อ่ะไอเซตเนี้ย ตัวใหม่ ทาเดลี่
ใช่ที่เติมเต็มในเรื่องของการช่วยอ่าเฮมิลตัน
แค่นั้นนะ ที่เหลือ เซตเดิมหมดเลยนะ
ใช่
ที่เหลือคือสำรองที่ลงมาสร้างความแตกต่าง
อ่าที่เหลือจะมีอักขี
อ่ามีเฉลิมศักดิ์
แค่เนี้ยเท่ากับว่าสิบเอ็ดตัว
สองคนที่
สิบเอ็ดตัวเปลี่ยนไปสองเปลี่ยนแค่สองเท่ากับว่า
เปลี่ยน ใช่
หลับตาก็ส่งบอลก็ได้
ต่อเนื่องอ่ะ
ใช่ความสัมพันธ์มันมีแน่ๆ
อ่า อ่าโอเค
จริงเรื่องนี้จริง
แล้วมันเหมือนกับว่าจ็อบของแต่ละคนมันชัดเจนนะ
อืม
สักพักวรชิตอะไรแบบนี้ไม่ได้มีอีกมีโซ่
อ่าอ่าถูกถูก
ใช่
อ่ะ
ถูก
ยิมจะค่อยๆเดาไปนะตอนนี้ดู
ครับ
อืม
ดูภาพ
เออนี่มีเนี่ยหลังจากโดนหนึ่งหนึ่งแล้วเขาแก้เกมเร็วนะแล้วประเด็นคืออย่างที่บอกแหละพอเปลี่ยนมา มันมีเหมือนไพ่ในมือ
อ่าถูกถูก
ธีรศักดิ์เนี้ย ดูความแข็งแกร่งหลังจากไปซ้อมเลสเตอร์ดิ
อ่า
เอาโหมันก็
เกมแรกอ่ะเปลี่ยนลงมาแล้วแล้วเหวอนิดนึงต้องยอมรับว่าเกมที่เล่นกับนครปฐมอ่ะธีรศักดิ์เองลงมาแล้วเอ้ยโอ้โหทำไม
ครับ
ฟอร์มไม่ดีเลยแต่พอรู้จักใช้เอ้ยใช้เวลาใช้ยังไงเล่นร่วมกับใครน้องจะมั่นใจขึ้นนี่
อืม เนี่ยเรา เราจะเห็นเหมือนกันตอนไมโลส่งปรเมศลงมา
อืม
กับตอนท่าเรือส่งธีรศักดิ์ลงมา
อืมแตก
คนละเรื่องไง
เออมัน
ต่างกัน
ทั้งที่ทั้งที่เลนอายุอ่ะมันคือ
เท่ากันเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละ
มันคือใกล้เคียงกัน
อืม
เออ
เนี่ยแฮมิลตันโซเลสยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งปีนี้ดาวซันโวได้เลยนะ
มีโอกาสมีโอกาสและและจริงๆเขาเขาคู่กันเลยนะนี่คือดาวซันโวไทยลีกทั้งคู่นะ
อ่าใช่ อ่า
อืม
ไฮเบตันโซเลสทาเดลี่เนี่ย
อืม
ครับ
ทั้งคู่เลยนะ
ใช่
อืมอืม
การันตีได้
เออ